แทนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เจอหน้าวิวอีกแล้วนะคะทุกคนเราวันนี้นะคะเจอหน้าวิวก็ต้องรีวิวรอกนะคะวันนี้รอกที่วิวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะนั่นก็คือนี่เลยแทน นี่เลยทุกคน Ryobi ranmi Fight Shark นะคะทุกคน Ryobi ranmi Fight Shark นะคะตัวนี้นะคะเป็นรอกเบสค่ะทุกคนแต่ว่าจะเป็นสีอะไรไปดูกันเลย สำหรับรอก Ryobi ranmi รุ่น Fight Shark นี้นะคะทุกคนเป็น super high speed นะคะที่เหมาะกับงาน light jigging นะคะทุกคนเขาทำมามีทั้งหมุนซ้ายและก็หมุนขวานะคะทุกคน อัตราทดของรอกรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ หกจุดแปด ต่อ หนึ่ง นะคะน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า กรัมค่ะเบรกได้ถึง สิบห้า กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ ball bearing ของรอกรุ่นนี้นะคะ ball bearing สิบบวกหนึ่งค่ะสามารถจุสาย พี อี หนึ่งจุดห้า ได้ สามร้อยห้าสิบ เมตร พี อี สอง ได้ สามร้อย เมตร พี อี สองจุดห้า ได้ สองร้อยห้าสิบ เมตร และ พี อี สาม ได้ สองร้อย เมตรค่ะ เรามาดูกันที่ตัวรอกนะคะสำหรับรอกรุ่นนี้นะคะ body เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวค่ะค่อนข้างที่จะทนมากๆเลยนะคะทนแดดทนฝนแล้วก็ทนน้ำด้วยนะคะรอกรุ่นนี้เขาเคลมมาว่าเป็นรอกที่กันน้ำเค็มโดยเฉพาะนะคะ Salt Water Fishing Series ค่ะ มาดูกันที่ spool นะคะ spool ของรอกรุ่นนี้เขาก็จะทำมาเป็นสีทองตัดกับสีแดงนะคะค่อนข้างที่จะเงามากเวลาที่โดนแสงแดดนะคะ spool นี้คือสามารถจุสายได้เยอะมากๆเพราะว่า spool เขาจะลึกนะคะแล้วก็ใหญ่ นะคะ มาดูกันที่บริเวณแขนรอกนะคะสำหรับบริเวณแขนรอกตรงนี้ก็คือจะเป็นสีเงินนะคะตรงนี้จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ลอกไม่ดำแน่นอนค่ะสำหรับบริเวณ knob นะคะ knob ก็คือจะเป็น knob ทรงกลมนะคะเหมือนกับแวเรียสเลยเนาะแต่ว่าแวเรียสก็คือจะทองทั้งหมดรุ่นนี้ก็คือจะเป็นสีแดงนะคะสำหรับ Ryobi ranmi รุ่น Fight Shark รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีถุงใส่รอกนะคะแถมมาให้ด้วยซึ่งถุงใส่รอกก็จะเป็นแบบตะกร้อแบบนี้นะคะแถมมาให้ภายในกล่องด้วยแล้วก็จะมีชุดแต่งแขนรอกมาให้หนึ่งชุดนะคะแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งจอง อยากจะเป็นเจ้าของรอกรุ่นนี้นะคะ Ryobi ranmi fight sharks นะคะ สามารถกดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของวิวได้เลยนะคะ เดี๋ยววิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะ สำหรับโอกาสหน้านะคะ วิวจะมาแกะกล่องเปิดรอก เปิดหน้าตารอกรุ่นไหนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิวต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Why change a good thing?